สุดยอดวิธีกำจัดเส้นเลือดขอด ให้หายไปตลอดกาล ง่ายๆ ด้วยส่วนผสมที่หาง่ายนี้ เส้นเลือดขอด เป็นสิ่งที่ผู้หญิงทุกคนชิงชัง เพื่อช่วยให้ขาของคุณ ไม่ดูน่าเกลียดและน่ากลัว คุณต้องรู้วิธีกำจัดเส้นเลือดขอด ผู้หญิงส่วนใหญ่จะมีเส้นเลือดขอดที่ขา และในบทความนี้เราจะมาบอกวิธีกำจัดเส้นเลือดขอดให้หายไปตลอดกาล โดยการใช้ส่วนผสมง่ายๆนี้ มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้น ทันทีที่คุณได้เริ่มใช้ส่วนผสมนี้ มันแสนประหยัดและหาซื้อง่าย ส่วนผสมที่คุณจะกำจัดเส้นเลือดขอดนั้นคือ น้ำมันมะกอก ให้คุณทำตามขั้นตอนเหล่านี้ และนำไปใช้รักษาเส้นเลือดขอดที่ขาของคุณ ก่อนที่คุณจะเริ่มต้นการรักษาด้วยวิธีนี้ คุณต้องผลัดเซลล์ผิวของคุณก่อน เพื่อให้ส่วนผสมซึมเข้าสู่ผิวคุณได้อย่างง่ายดาย วิธีนี้ใช้เวลาไม่นาน ให้คุณนำน้ำมันมะกอกใส่ถ้วย และนำเข้าไปอุ่นในไมโครเวฟ เมื่ออุ่นดีแล้ว ให้นำออกมา และนำไปถูนวดบริเวณที่ได้รับผลกระทบ ค่อยๆนวดไปเรื่อยๆ เพื่อช่วยให้เลือดไหลเวียนอย่างเป็นไปตามธรรมชาติ เพื่อให้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุด ให้คุณเริ่มนวดจากข้อเท้าขึ้นมายังด้านบนของขา การนวดนี้จะช่วยควบคุมการไหลเวียนของเลือดในขา เส้นเลือดจะไม่เกิดการอักเสบอีกต่อไป ทำซ้ำขั้นตอนนี้ทุกวัน เป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์ หรือจนกว่าคุณจะพอใจกับผลลัพธ์ที่ได้ อ้างอิง Your Healthy Cup of Tea com แปลข้อมูลโดย รักสุขภาพ คอม อย่าลืม ถ้าคุณชอบโปรดกดไลค์ ถ้าคุณถูกใจโปรด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ทีมงานเทพเฮล ขอบคุณมากค่ะ และขอให้คุณพระคุ้มครองทุกท่าน ให้ได้มีสุขภาพที่ดีทั่วหน้ากันทุกท่านตลอดไปเลยนะคะ